สวัสดี ผู้ที่รับชมรับฟัง สถาบัน วันนี้วันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2563 บ้านเมืองเราอะ ประเทศไทยเราเนาะ มีสถาบัน ชาติ ศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ เราเป็นคนไทย เราต้องรักชาติ รักศาสนา แล้วก็รักพระมหากษัตริย์ ทุกคนรู้ดีใช่ไหม อันนี้เรามาคุยถึงว่า ถ้าบ้านเราอะ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อน สถาบันชาติ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมกัน เนาะในประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าชาติใช่ไหม ทุกๆอย่าง คนไทยทุกคน นะ พื้นแผ่นดิน คน มีอะไรมั่งอะที่เรียกว่าชาติได้อะ ก็เนี่ยที่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือชาติละ ใช่ไหม ทุกๆอย่างที่อยู่ในโลกใบเนี่ย ที่อยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยเขาเรียกว่าชาติ ทั้งคนทั้ง สัตว์ สิ่งของต้นไม้พืช คนสัตว์พืชทุกอย่าง <laughs> ใช่ไหม ชาติ ภูเขาก็ชาติทะเลก็ชาติ แม่น้ำ หนองคลองบึง ไรนาสาโท ชาติทั้งนั้นล่ะ ตึกราวบ้านช่อง ใช่ไหม ศาสนาก็ ปกติคนไทยก็นับถือศาสนาพุทธนะ แต่จะมีศาสนา อื่นมาด้วยก็ เราก็ยอมรับเพราะว่า คนที่เขามาอยู่กับเราเนี่ย เขาก็มาอยู่นานแล้ว จะมีแฟนเป็นคนไทยจะมีสามีเป็นคนไทยหรือว่าจะมีภรรยาเป็นคนไทย ลูกออกมา ก็ยังมีเชื้อ นะ ยังมี สัญชาติ ยังมีเชื้อมีสัญชาติ ของความเป็นไทยอะ ใช่ไหม ส่วนเขาจะ อย่าง ที่เขามา ได้กับเราแหละได้กับคนในประเทศเราแหละ เขาก็ยังมีความผูกพันของเขาอยู่ทางศาสนาที่เขาเคยใช้ใช่ไหม เขาเคยศาสนาไหนเขาก็ศาสนานั้น จะมาเปลี่ยนแปลงเขามันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เขาจะนับถือศาสนาอะไรขอให้เป็นคนดีเถอะได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหม อันนี้องค์พระมหากษัตริย์นี่เนี่ย มันถือว่าท่านเป็นจุดศูนย์รวม องค์ราชินีเป็นจุดศูนย์รวม เป็นเสมือนพ่อเสมือนแม่ของเรา ถ้าไม่ พ่อก็เหมือนร่มโพธิ์แม่ แม่ก็เหมือนร่มไทร ขาดใครไปก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมต้องครบ พ่อแม่ลูกประชาชนเป็นลูกอ่ะ ก็เปรียบกันอย่างนั้น ขาดพ่อขาดแม่ไม่ได้ ขาดพ่อขาดแม่ก็เหมือนแพแตกเขาว่างั้น มันไม่เป็นจุดศูนย์รวม คนไทยต้องมีจุดศูนย์รวมคือมีพระราชามีราชินี แม้ลูกจะอยู่กันยังไง ใครจะเป็นที่พึ่งของลูกเพราะว่าพระมหากษัตริย์นี่มีแต่ช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือลูกทุกคน ให้มีความสุข ไม่ได้ช่วยมีความทุกข์ที่ไหนล่ะใช่ไหม ช่วยเหลือ น้ำท่วม ภัยแล้ง ฝนตกฟ้าร้องอะไรที่มันเป็นภัยที่ทำความเดือดร้อนให้ลูกอ่ะ ท่าน ตามไปช่วยตลอด อายุมามีใครบางที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะถุงยังชีพนะ ไม่มีงานทำไปฝึกอาชีพให้ ทุกอย่าง มีใครทำอย่างนั้นบ้าง ใช่ไหม มีใครทำอย่างนั้นบ้าง ได้ ท่านดูแลประชาชนอย่างดี ก็เหมือนลูกของตนเอง ปกครองด้วยทศพิธราชธรรม พระนี่ก็ ศีล227ดูแลประชาชนด้วยศีล227ศีลมีอะไรธรรมมีอะไรฮะ ท่านมีศีล227อ่ะ ท่านรู้ท่านก็เอามาสอนมาอะไร ให้มันเป็นชาติจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหม อ่ะ แล้วทีนี้ล่ะ นายกล่ะ ถ้าไม่มีนายกอ่ะเราจะอยู่กันยังไงอ่ะ ใครจะเป็นผู้นำ ใครจะสั่งการ แล้วอยู่กันได้ไหมล่ะถ้าไม่มีนายกอ่ะ ฮะ ทำยังไง ดูแลบ้านใครบ้านมันไงนะหมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน เอากันอย่างนั้นเลย ท่านจะทำอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าไม่มีนายกเราจะทำยังไงกัน เราจะอยู่กันยังไง ใช่ไหม แล้วเราจะอยู่กันยังไงไม่มีนายก ผู้นำประเทศ แล้วใครจะสั่ง งาน เวลาเราต้องการอะไรเราจะไปแจ้งกับใครล่ะ หา ไปบอกความเดือดร้อนให้ใครฟัง แล้วใครก็จะมาช่วยใครจะเป็นคนสั่งให้มาช่วย หรือเอายังไง ดูแลกันเอง มีรัฐสภา ตัวแทนสส สจ มาจากเลือกตั้ง ผู้แทนของประชาชนทุกคน แล้วก็มา คุยกัน ว่าแต่ละภาคจะช่วยกันยังไงอย่างนั้นนะ ก็มีแต่ อะไรประธาน มาพูดให้ฟังอย่างนั้น มาบอกประธานอย่างนี้เดือดร้อนยังไง แล้วก็อนุมัติกันงั้นนะ เดือดร้อนใช้เงินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อย่างนั้นนะเอาไปพัฒนาหมู่บ้านของตัวเอง จังหวัดไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะเอาแบบนั้นเหรอ ผมเชื่อว่ามันไม่มีใครอยากเป็นแรงนายก ใครเป็นก็โดนไล่ ไม่เห็นมีใครอยู่ได้อะ แล้วจะไปเป็นให้เขาไล่ทำไมใช่ไหม ใครเป็นเขาก็ไล่ขับไล่ ใครจะไปเป็นได้ ก็ไม่ต้องมีมันนี่เนาะ มีก็ไม่เห็นมีใครอยากมีดูแล้วอะ พอเป็นก็ต้องโดนไล่ทั้งนั้นอะ กี่สมัยมามีใครเป็นได้ แค่4 ปียังอยู่กันไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วจะทำยังไงกันดี เห็นใครมาเป็นนายกก็ว่านายกไม่ดี ก็ไม่ต้องไปมีมันเด นะผู้นำเราก็มีอยู่แล้วพระมหากษัตริย์เราก็มีชาติเราก็มี ศาสนาก็มีพระมหากษัตริย์ก็มี ทุกคนก็มีผู้แทนกันอยู่แล้ว อะ เดือดร้อนอะไรก็ แจ้งไปสิ แจ้งไปที่สภานั่นแหละ ก็มีประธานสภาอยู่แล้ว ไม่ต้องไปโทษใคร ไม่ต้องไปโทษผู้นำ เดือดร้อนอะไรไปแจ้งโดยตรงเลย มีงบเท่าไหร่ ช่วยเหลือได้ไหม แค่นั้นล่ะ ต้องการงบเท่าไหร่ เหตุการณ์เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ช่วยกันคิด เราจะช่วยกันยังไง จะใช้เงินเท่าไหร่ คุยมาเลยเพราะว่า ไอ้ที่เข้าไปในสภาน่ะ ก็มีของทุกจังหวัดนั่นแหละ พูดเลยความเดือดร้อนอะไรบ้างต้องการเงินเท่าไหร่ พองบมามันก็ ที่สภาเขาต้องรู้หมดทุกอย่างล่ะ ใช่ไหม งบประมาณได้มาเท่าไหร่ ไม่ว่างบทางไหน ภาษีทางไหนรู้หมด ต้องการเท่าไหร่ แล้วใครเป็นคนจ่ายใครเป็นคนอนุมัติ ก็เหมือนเนี่ยก็รู้หมดแล้วสมมุติว่า มี100 บาท แล้วก็มีที่ไหร่70หรือ80จังหวัด มีเท่าไหร่มีจังหวัด73จังหวัดไง จังหวัดนี้ มี100 บาทเงี้ย ที่ว่า สมมุติไง ว่า100 บาทงบภาษีทั้งหมด100 บาท แล้วมีอยู่73จังหวัด จังหวัดละบาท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 73 บาทเดียว ก็เหลืออยู่สักเท่าไหร่27 บาท เอาไว้ในกองคลังก่อน เผื่อใครเดือดร้อนอีก แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันอาจจะเป็นโอ้100 ล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเราก็ไม่รู้หรอก แต่จังหวัดละ100 ล้านหรือ200 ล้านเราก็ไม่รู้ นะเอาไปพัฒนากันอะ ก็ไม่อยากให้มีนายกอ่ะมีนายกก็โทษแต่นายก ก็ไม่ต้องมีอ่ะ เอาสจสจสวอะไรที่เป็นตัวแทนประชาชน ไปพูดโดยตรงเลย มีปัญหาอะไรจดเลยจดบันทึกไว้เลย แต่ละจังหวัด เดือดร้อนอะไรหมู่บ้านของท่านตำบลอะไร หมู่บ้านอะไรชื่ออะไรเดือดร้อนเรื่องอะไรอะไรเนี่ย ท่านเป็นผู้แทนท่าน ต้องมีลูกน้องมีอะไรเยอะแยะไปหมด เหมือนในโรงเรียนอ่ะเขายังมีครูใหญ่ครู เล็กครูน้อย ตั้งหลายคน ช่วยกันจดช่วยกันทำรายงาน ใช่ไหม มีอะไรมั่งแต่ละหมู่บ้านผู้ใหญ่กำนันอ่ะเอาเขียนมาเลยเขียนมาอันนี้บ้านตำบลนั้นตำบลนี้หมู่บ้านนั้นผู้ใหญ่ชื่ออะไรกำนันชื่ออะไรเขียนมาเลยเดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่อง เขียนมาให้หมดนั่นแหละ เรื่องนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่เรื่องที่สองประมาณเท่าไหร่นะ แล้วดูที่เงินภาษีเงินอะไรมันพอไหม พอจ่ายไหม ถ้าไม่พอก็ต้อง สมมติมันได้ไอ้นี่แต่ภาษีมันมา ได้ทีละ10จังหวัด ปีนี้10จังหวัดไปก่อน ปีต่อมา อีก10แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบครบทุกจังหวัด มันต้องอย่างนั้น อาจจะเหลือเท่าไหร่ก็เป็น กองกลางไว้กองกลางไว้เรื่อยๆอย่างนั้นเอาไว้ช่วยเหลือในครั้งต่อไป มันก็จบไม่มีอะไรไม่ต้องไปโทษใครด้วย ไม่ต้องไปโทษใครเลยไม่ต้องมีก็ได้ จริงไหม ว่าดีไหมล่ะ